ชมพระสวยร่ำรวยล่ำซำ เริ่มด้วยพุทธสุภาษิต จะเจนาลิกะวาทินัง หมายถึง พึงชนะคนพูดปดด้วยคำจริง สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ในตำนาน องค์เสี่ยดม หนึ่งในพระแชมป์ระดับตำนาน พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตาราม หรือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เจ้าของฉายา องค์เสี่ยดม หรือคุณอุดม กวัสราภรณ์ นักสะสมชั้นบรมครูคนหนึ่ง ที่เคยนำพระองค์นี้ออกมาอวดโฉม สร้างความตื่นตาตื่นใจในสนามพระในอดีต ความงดงามและสมบูรณ์มากน้อยเพียงใด คงไม่ต้องสาธยาย เชิญทัศนากันให้เต็มอิ่ม พิมพ์ทรง พิมพ์พระ มวลสาร ล้วนท้าดวลกับองค์อื่นๆ ในตำนานได้ไม่อายใคร ไม่ว่าจะเป็นองค์ลุงพุทธ องค์กวนอู่ องค์ขุนศรี องค์ครูเอื้อ องค์อธิบดี องค์ลายงา เทียบชั้นกันได้หายห่วง ไม่รู้ว่าป่านนี้ไปอยู่กับคนมีบุญขั้นไหนแล้ว เอาเป็นว่าขออนุญาตนำภาพเก่าๆ มาเผยแพร่เกียรติคุณ ให้ชื่นชมกันต้อนรับศักราชใหม่ก็แล้วกัน ถัดมาพระกริ่งเฉลิมคู่บารมี เนื้อนาคหลวงปู่เฉลิม จำนวนการจัดสร้างแค่ 4 องค์ ตอกโค้กและรันหมายเลขชัดเจน วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญ มีเอกลักษณ์พระพักตร์ที่อิ่มบุญไม่เหมือนใคร ขนาดกำลังเหมาะสมบูชาทั้งท่านหญิงท่านชาย พุทธคุณเมตตา แคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยเงินทองดีเด่นรอบด้าน เพราะหลวงปู่เฉลิม ผลปัญโญ วัดพวงนิมิตร ตำบลเขา 30 อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ท่านติดทำเนียบพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมแก่กล้า อาคมขลังแห่งยุคปัจจุบัน ที่วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์ครบเครื่องทุกด้าน ต่อมาว่าด้วยหนึ่งในเหรียญยอดนิยมสายพระป่า เหรียญหลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เนื้อเงินสร้างปี 2511 สภาพสวยงามมาก ประสาเซียนมักพูดว่า เดิมๆ ดี นานๆ จะได้เจอสักเหรียญหนึ่ง หายากมาก เฮียนันท่าพระจันทร์ขออวดรับปีใหม่หน่อย พระปิดตาหลังยันต์ดวงเล็ก สมเด็จพระญาณสังวร ฐานสโม มาแรงเรื่อยๆ พระปิดตาหลังยันต์ดวงสุกิตติมา หรือยันต์ดวงเล็ก สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างในโอกาสคล้ายวันประสูติ 3 ตุลาคม 2520 มีสองเนื้อหลักคือ ผงใบลานและผงเกสรว่าน108แต่อาจมีแยกออกไปขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาและการหดตัวของมวลสาร บางองค์มีคราบฝ้าราหวานสวยงาม คราบตังอิ๋วประทุเข้มขลัง ลายเสือดุดัน ลายหินครกสุดคลาสสิก ผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากพระเกจิคณาจารย์ระดับประเทศมากมาย อาทิ สมเด็จพระญาณสังวร หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีเป็นต้น พุทธคุณครอบจักรวาล เรียกเงินทองคล่องมือ เมตตาค้าขาย มีเสน่ห์มหานิยมดีนักแล หลวงปู่เจียม อติสโย หรือพระครูอุดมวรเวท วัดอินทรสุการาม วัดหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ พระเกจิอาจารย์ชาวไทยผู้ทรงวิทยาคุณแก่กล้า อาคมขลังแห่งยุคปัจจุบัน ที่วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์ครบเครื่องทุกด้าน เหรียญรุ่นนี้ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสร้างถวาย เป็นอีกหนึ่งเหรียญของท่านที่มีประสบการณ์มากมาย ทั้งสมรภูมิชายแดนใต้ และสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา มีเรื่องเล่าขานกันมามากมายหลายเรื่อง ล้วนมาจากปากและคำบอกเล่าของบรรดาชายชาติทหารแทบทั้งสิ้น ผู้สนใจติดต่อ 065 920 5828 พระกริ่งนรเทพศาสดา สการะมงคลสถิตบปร วัดพระเชตุพนปี 2533 ออกวัดไทยลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา เหนือนวโลหะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินทรงเททอง และพุทธาภิเษกพระพุทธนรเทพศาสดา นคราพิมงคลสถิตบปร เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระพุทธปฏิมาประธาน ณ วัดไทย LA สหรัฐอเมริกา ณ มณฑลพิธีหน้าพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพท่าเตียน ในวันที่ 26 ธันวาคม 2522 พร้อมกับทรงเททองหล่อพระกริ่งนรเทพศาสดาบปรจำลอง พระพุทธบูชาพระพุทธนรเทพศาสดาจำลอง 5 นิ้ว 9 นิ้ว โดยสมเด็จพระสังฆราชวาดคือพระสมณศักดิ์ขณะนั้น วัดราชบพิตรทรงเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญ วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงเป็นประธานอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกพร้อมด้วยพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณยุคนั้น อาทิ หลวงปู่ทองอยู่วัดใหม่หนองพะออง หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิง หลวงปู่เจี๊ยะ จุนโทวัดป่าภูริทัตตวนาราม หลวงปู่สามอกินจโน หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณี หลวงพ่อใหญ่วัดมะขาม หลวงพ่อคงวัดวังสัมภรส หลวงปู่เริ่มวัดจุกกระเชอ หลวงปู่กล้วยวัดหมูดุด หลวงปู่อุตมะวัดวังกะวิเวการาม เป็นต้น จัดสร้างด้วยเนื้อทองคำ เงิน และนวโลหะ โดยใช้ชนวนของพระกริ่งพุทธยอดฟ้าวัดโพท่าเตียนรุ่น2ปี 2520 ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเททองไว้เป็นหลัก ผสมด้วยชนวนพระกริ่งจอมสุรินทร์รุ่น1พระกริ่งนเรศวรรุ่นแรกปี 2507 ถึงรุ่นเผด็จศึกปี 2523 เป็นต้น ด้านหลังต่อโค้ดตัวทีหมายถึงประเทศไทย ฝีมือการออกแบบปั้นโดยในช่างเกษมมงคลเจริญ พระกริ่งรุ่นนี้มีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์มากมายโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุดคงกระพันชาตรี โชคลาภเงินทองมีมาไม่ขาดสาย ดั่งเทพเทวามาเนรมิตให้ และความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดีนักแหล่ ผู้สนใจติดต่อ 064 014 8555 ลาด้วยคำคม จิตใจใฝ่ทำดี คิดดี ย่อมได้ดีตอบแทน สวัสดี